ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนหน้าจอ Oppo A สิบห้า กันนะครับ อาการก็ตามภาพที่เห็นนะครับ จอเป็นเส้นนะครับเดี๋ยวเราเป่าลมร้อนฝาหลังนะครับ เปิดฝาหลังขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้แกะน็อตทุกจุดนะครับที่ยึดอยู่นะครับ ฝาหลังอีกชั้นหนึ่ง จะเป็นอีกกรอบชั้นกลาง แล้วก็ยกแบตขึ้นมานะครับ จากนั้นเราทำการปลดสายแพจอ นะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนหน้าจอนะครับเพื่อยกจอออกมานะครับ นี่สายแพจอจะเป็นเส้นนี้นะครับ เป่าลมร้อนหน้าจอนะครับดึงหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อจอใหม่เรามานะครับ เราก็จะทำการต่อสายแพเข้าไปก่อนนะครับ ทดสอบจออย่าเพิ่งติดกาวนะครับ เผื่อที่ว่าจอมีปัญหาเราจะได้ส่งเคลมนะครับ เปิดเครื่องก็โอเค จอติดปกติ เดี๋ยวเรามาทดสอบทัชสกรีนกัน ทดสอบทัชสกรีนทุกอย่างก็โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวเราติดกาวหน้าจอนะครับ ประกอบชุดแผงหลังกลับเข้าไปตามเดิมนะครับ ที่เราแกะออกมานะครับ ขันน็อตให้ครบทุกจุดนะครับ ทากาวฝาหลัง นะครับ เดี๋ยวรัดสายยางทิ้งไว้สัก ชั่วโมงนะครับ ให้กาวแห้งสนิทดีนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดคราบกาวที่เหลือก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ